สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพามาดูความก้าวหน้าของการสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยนะครับผม นี่วัดมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะครับ คาดว่าไม่กี่ปีถ้าสร้างเสร็จก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดพิจิตรแห่งหนึ่งนะครับ ที่สวยสดงดงามเลยนะครับ นี่คือพระมหาเจดีย์ ที่วัดทุ่งน้อยนะครับผมการดำเนินการสร้างมาก็ หลายปีแล้วครับการนี้การก่อสร้างก็ เสร็จสิ้นไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ยังทยอยทำเรื่อยๆนะครับในส่วนของพระมหาเจดีย์ ที่วัดทุ่งน้อยนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาอยากมากราบไหว้หลวงพ่อโตที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้ก็ เข้ามาชมพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับผมที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ นี่คือพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยนะครับผม นี่คือโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระมหาเจดีย์ของวัดทุ่งน้อยนะครับผม นี่มาดู การก่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ ที่ดำเนินการก่อสร้างไป เสร็จ เป็นบางส่วนแล้วนะครับผมในส่วนของพระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชม พระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ ในส่วนของพระมหาเจดีย์ในตรงนี้นะครับ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ดูภาพมุมตรงนี้นะครับ เจดีย์ นี่คือพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยนะครับ ดูความงดงามของ เจดีย์สีทอง ตรงวัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผมพญานาคคู่ ครับผม ดูความงดงาม ส่วนในด้านซุ้มประตูรอบด้านล่างชั้นล่าง ก็ดำเนินการสร้างมา ได้มา2ทิศแล้วนะครับผม นี่ในส่วนของทิศด้านหน้าของพระมหาเจดีย์นะครับผม ที่สร้าง ซุ้มประตูหน้าต่าง ออกมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ยัง ไม่ได้ลงสีอะไรนะครับ ก็ดำเนินการก่อสร้างมา เป็นบางส่วนนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันที่มีตลาดนัดนะครับ จะมีเสียงดังของ เครื่องไฟของร้าน ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผม ดูนะครับ ความงดงามของเจดีย์นะครับ จะเป็นเจดีย์ ทรงระฆังคว่ำนะครับผม สีเฉียดฟ้านะครับ มี2ชั้นนะครับ คาดว่าแล้วเสร็จแล้วจะเป็นแลนด์มาร์คของ จังหวัดพิจิตรแห่ง แหล่งหนึ่งว่าเลยครับ ในส่วนของพระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะกว้างขวาง ดีนะครับ ในส่วนของพระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ คือเรามาดูความงดงามของเจดีย์ด้านนี้นะครับว่าเป็นยังไง ครับมองเห็นเป็นระยะทางเป็น10 กิโลนะครับมหาเจดีย์ของวัดทุ่งน้อยตรงนี้ การก่อสร้างก็ดำเนินมาค่อนข้างจะ เสร็จสมบูรณ์ไปเป็นบางส่วนแล้วครับนี่คือในส่วนของซุ้มประตูหน้ากับเจดีย์รอบฐาน นี่ก็สร้างกันไป ได้เยอะแล้วนะครับผมเรามาดูกันครับ เดี๋ยวไปดูมุมไกลๆนะครับว่าเป็นยังไง คือส่วน ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ใครมาบวชอะไรก็มา ที่วัดตรงนี้ได้ครับ ส่วนโน้นก็จะเป็นโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับผม ใครอยากทำบุญตรงนี้ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับ ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้ อันนี้ก็คือภาพมุมด้านมุมกว้างนะครับ ของพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผม คาดว่าถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จก็คงจะเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร อีกแห่งหนึ่งนะครับ ผมที่พระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ มากราบไหว้ตรงพระมหาเจดีย์ของวัดทุ่งน้อยได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์ของหลวงพ่อโตนะครับ ของวัดทุ่งน้อยเรานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมากราบไหว้ องค์หลวงพ่อโตที่วัดทุ่งน้อยนะครับ จะอยู่เรียงรายกันนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อโตนะครับผม นี้ก็จะเป็นพระอุโบสถ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นพระมหาเจดีย์นะครับ ที่สีสวยเหลืองสงามด้านโน้นนะครับ นี่คือความงดงามของพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผม เรามาดูนะครับ ซูมให้ดูใกล้ครับ ยอดสีทองครับมองเห็นเป็น10 กิโลนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ มาร่วมกันสร้างให้แล้วเสร็จด้วยนะครับ คนละนิดละหน่อยนะครับผมนี่คือ พระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยนะครับ ตำบลทุ่งน้อยอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ วัดทุ่งน้อยจะอยู่ ห่างจากถนนเส้น โพทะเลไปบางนาคไปวังงิ้ว แยกเข้ามาตรงที่หมู่บ้านคลองปากงาวนะครับผม เลี้ยวซ้ายเข้ามาถ้ามาจากทางสี่แยกโพไซงามก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ4 กิโลนะครับก็จะถึงวัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับจะมองเห็นพระมหาธาตุ โดดเด่นสีเหลืองทอง ไกลๆมาเลยนะครับในส่วนของ มหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผม ความงดงามนะครับเป็นไง ครับคลิปการเยี่ยมชมพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้ ก็มี ให้ FC ได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามไลค์ติดตามแชร์หนุ่มพนาชาแนลมา
มุมหนึ่งนะครับ
ถ่ายตรงหน้าโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับนี่คือหลวงพ่อโตแห่งวัดทุ่งน้อยนะครับผม ที่หนุ่มพนาชาแนลได้ มาฝาก FC วันนี้นะครับวันนี้จะมีตลาดนัดที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ หนุ่มพนาชาแนลก็ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝาก FC ของพนาชาแนลนะครับผมนี่คือ ในส่วนของ พระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาร่วมกัน บริจาคเพื่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับผม วัดทุ่งน้อยอยู่อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับผมของในส่วนของตำบลทุ่งน้อยนะครับตรงนี้ ครับคลิปการเยี่ยมชมพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยก็คงมีสาระดีๆมาฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามไลค์ติดตามแชร์ หนุ่มพนาชาแนลมาด้วยดีตลอดนะครับ
อันนี้ก็
อีกด้านหนึ่งนะครับผมของพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับมองจากด้านถนนหน้าวัดมานะครับ จะเห็นความสวยสดงดงามของพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับนี่คือพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยนะครับนี่คือซุ้มประตูครับผม มีบริเวณวัดนะครับผมวันนี้มีตลาดนัดนะครับผม ส่วนพระมหาเจดีย์แห่งวัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับผมสวยสดงดงามไหมครับนี่แหละครับ อีกหน่อยก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดพิจิตรแหละครับที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดพิจิตรนะครับมาดูความงดงามของอีกมุมหนึ่งของพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับสวยไหมครับ ครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้พระมหาเจดีย์แห่งนี้กันนะครับสวยงามมากมากเลยครับ ถ้า ก่อสร้างแล้วเสร็จก็คงเป็นแลนด์มาร์คเลยล่ะครับตรงนี้นะครับผมนี่คือส่วนของพระมหาเจดีย์ที่วัดทุ่งน้อยนะครับผมของทางที่เข้ามาสู่ วัดทุ่งน้อยนะครับผม ทาง เข้าออกสะดวกสบายนะครับ นี่ในส่วนของทางที่เข้ามาชมวัดมหาเจดีย์วัดทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ จะเป็นมหาเจดีย์ วัดทุ่งน้อยนะครับ นี่ครับ ทางโน้นนะครับ มองเห็นไกลๆนะครับ นี่คือทางเข้าออกสู่วัดครับ สะดวกสบายครับ ถนนหนทางครับ ใครผ่านไปมาก็แวะ เยี่ยมชมวัดแห่งนี้กันนะครับ